สบายดีนะพ่อแม่พี่น้องทุกคน มื้อเช้านี้เนาะ พีซีจะมาทำเมนูกระต่ายป่านี่ตัวแซ่บๆนี่ นี่ พีซีจะมาอด อบอบกระต่ายป่าเนาะ ก็กระต่ายป่านี่ตัวนี้จะเป็นตัวมื้อมื้อวันนี้เนาะ อันน่ะเฮาไปล่าเนาะ แล้วมื้อนี้เฮาสิเฮ็ดกินนะครอบครัวเนาะไปติดตามเบิ่งไปเนาะ แล้วก็เฮาสินึ่งข้าวก่อนเนาะนึ่งข้าวแล้วหลังจากนึ่งข้าวแล้วแล้วเฮาสิเฮ็ดตัวนี้กระต่ายเนาะ โอ้ยก็
ก็แฮสิเมโน แล้วก็ไลซิโก แล้วก็มาไลซิลิ
นี่เดี๋ยวนี้เฮาสินึ่งข้าวก่อนเนาะ อันนี้จะเป็นข้าวดำ ข้าวเหนียวดำเนาะพี่น้อง นี่ เฮาสินึ่งข้าวแล้วนี่ บ่ให้เสียเวลาเนาะเฮาสิมาแต่ง เอาหนำกระต่ายตัวนี้ออกก่อนเนาะ นี่ตัวนี้ เอาตัวนี้ออกก่อน เอาตัวนี้ออก ได้แล้วเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวนี้เราสิตับเบ่งครึ่งนะ เอาครึ่งหนึ่งไปให้น้องใส่เนาะ คือว่าเราไปสองคนเนาะเราเอาครึ่งหนึ่งแล้วน้องสาวครึ่งหนึ่งเนาะ นี่น่าจะแซ่บๆเลย นี่ เอาเอาตัวนี้ไปให้น้องใส่เนาะเอาหัวแล้วก็ตัวนี้เนาะเอาให้น้องใส่ แล้วพี่ซีจะเอาตัวนี้ ขานี่เนาะ เนื้อไหลเนาะอันนี้นะ
Tu lỗ xin lỗ tao u lỗ mà thay à.
นะพี่น้องเนาะได้ประมาณนี้ แล้วเราสิไป เอามะเผ็ดเอาครีม เอา ของเครื่องแต่งนะ อยู่ในสวนนี้อันนี้จะเป็นของพีซี ปลูกเอง จะใส่ครีม แบบนี้ แล้วก็ตัวนี้ แล้วก็มะเผ็ดเนี่ย อันนี้ปลูกเองเนาะ ปลูกเองกินเองเนาะเผ็ดตัวนี้ เผ็ดขี้หนูด้วยอันนี้นะ อันนี้จะเป็นสวง พัดเนาะพีซีปลูกเองเนาะ กิน กินตัวนี้แหละบ่มีเคมีเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าว่าเราเฮ็ดเองนี่ เฮ็ดเองกินเองน่าจะบ่มีเคมีหลาย แล้วก็ตัวนี้ได้อันนี้จะเต็งใส่ มีรสชาติดีดี เครื่องเต็งก็มีแต่ประมาณนี้นะพี่น้อง มีผักชีมะเผ็ด แล้วก็สีไข่ อันนี้จะเป็น ซิมกระต่าย อันนี้จะเป็นเม็ดเท่าเนาะนึ่งข้าว ข้าวเหนียวดำเด้ออันนี้นะพี่น้องนะ อืม
นี่คือหมาเป่า
Hai.
นี่จะเป็นเม็ดเท่านึงเนาะ ใส่นี่ ส่วนตัวนี้เราสิปิ้นกินได้พี่น้อง
Nó mình kéo thì dùng sao?
ขาตัวนี้เราปิ้นกิน แล้วก็ซีนตัวนี้เราสิอบเนาะ
Trong năm tao nó tiêu
อืม
ใครก็ใส่ใจห้อง
อืม ปนกันเลยพี่น้อง อืม ตัวนี้เนาะตัว พี ซี มันเนาะบ่ฮู้ว่าซื้อจังไดเนาะนี่เนาะ อืม ไปไม่ใช่แบบนี้บอกคนคนนี้ ใส่ตัวนี้ลงไป
Để chúng nó cho cho
ใส่ของงานใส่ตัวนี้ เนาะเนาะ
nó chấm lòng cho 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 chị thôi.
ก็เธอได้กูบอกกูกิ้วเนาะฮะอย่างที่ปล่อยเป็นบ้านนอก ใช้ไฟตัวนี้เนาะ ก่อไฟแบบนี้เนาะ ก่อไฟแบบนี้เราเฮ็ดแต่งเสะแต่งกินเนาะมันจังแซ่บกว่าที่เราใช้ไฟฟ้าเนาะ แล้วก็ประหยัดไฟฟ้าหน่อยนึง
Tôi mới tập bài là cái gì cho
เฮาสิ เฮ็ดตัวนี้ให้มันสุกก่อนเฮาสิต้มน้ำใส่ เอาน้ำใส่ลงไป เลี้ยงไก่ อันนี้ก็เลี้ยงไก่ตี แล้วก็มีหมาเด้ แล้วก็มีไก่ต่อเด้เนาะ นี่จะเป็นบอนใส่ พี ซี ใส่ไก่ต่อเนาะ
ขยันเจ้ามัน
สีจะหมดแล้วเติมน้ำใส่ลงไปเนาะ
ถ้าบอกใช้เราจะเจ้า
เติมน้ำลงไป นี่แห้งแล้ว
ไก่ว่าตัว ไก่ว่าตัว
อืม
ฟ้า ฟ้า ฟ้า
อบไว้ ถ้าประมาณสิบนาทีไป อืมของแซ่บ อันนี้จะเป็นตัวปิ้น กระต่ายปิ้นเนาะ ตัวปิ้นนี่จะมีกลิ่นนิดนึงแต่ว่าตัวอบนี่บ่มี แล้วนี่จะเป็น ข้าวเหนียว
ทำไม
ข้าวเหนียวดำเด้ออันนี้
น้อง
อืม อืม แซ่บหลาย อืม อืม
เปียเด้อ
กินข้าวเด้อพี่น้องเด้อกินข้าว เนาะ แล้วก็กินน้ำหมอ นี่หาคนน้ำหมอ
Nó học cá cho chi cá.
อืม น้ำหมองกลาง น้ำหมอตาเหมือนน้ำ
Nó hơi bỏ ra. Mấy เคไม่กินเป็นนะ
พากันมาสิ
น้องไก่ในมันน้อง
น่ะ